อืม
โอ้โห น่ารักจังเลย
อืมตัวนี้ก็อ้าปาก
อือหือ
อืมอ้าปากอ่าตัวไหนอ้าปาก
อ่าขอให้ร่ำให้รวยนะ ไปเปิดประตูเงินประตูทอง เติมโชคให้ด้วย
อ่าอ่า
งวดนี้กลับไปให้มีโชคมีชัย
เออแม่ ยศเข้าปากมัน
อ้าปากอ้าปาก
โอ้โหให้มีโชคมีลาภนะ โอ้โห
แม่นี่ไงหนวดมาแล้ว
เอาพี่หนวดพี่หนวดพี่หนวดเร็วพี่หนวดเร็ว
วิ่งตัวใหญ่มาก
อืมตัวใหญ่มากกว่านี้มันก็เข้าไม่ถึงไง
โอ้โห ทางนี้มั่ง ทางนี้ขอ ขอเสียงหน่อย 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 กลับไปขอให้มีโชคมีชัย ไปเปิดประตูเงินประตูทองให้เขาด้วย
ไปตรงนู้นเลยเหรอ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ รอนะเนี่ยอ้าปากรอเลย อ่ะเออเว้ยหน้าปากรอเลย อ่ะเร็วๆได้ทุกตัว
เอ้ยแม่
อ่ะตัวนี้ได้ทุก
อือหือ
อ้าปากรออ้าปากรอ เอออ่ะอ่ะอ้าปากรอเออ อ่ะสีทองสีทองเออโอ้โหน่ารักไหมล่ะ
อือหือ
จบ
มาหาเสียงยังไงเนี่ย
อืม อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่อ่ะเร็ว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 โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ตัวนี้รู้อ่ะ
ไปเลยโอ้โหน่ารักจังเลย
ไม่ดูดิดูดิ โอ้ยดูดิ
โอ้โห ตัวนี้
เออ
ไปไปเปิดประตูเงินประตูโชคให้ด้วยโอ้โห
รู้เรื่องไหมนะเออดูดิ
ดูทำ
ดู
น่ารักจังเลย
อ้าปากรอเลยอ่ะ
โอ้โห ดูดิ ไอ้ให้ตัวอ้าปากดู
เนี่ยมันรู้นะ มันรู้นะ
ให้ยัง
โอ้เราเยอะแล้วเนี่ยเธอ
อือหือ ให้ให้คนอื่นก็กินมั่งลูก
เออ
ขนาดออกอย่างนี้ โอ้โห น่ารักจังเลย
มาแล้ว
เออ